สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Channel Bearzan Life อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการแฮ็กนะครับ FCC ของ dji Avata 2 นะครับหรือว่าเป็นโดรน FPV รุ่นใหม่ของ DJI นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโดรน FPV Avata 2 เนี่ยบินได้ไกลมากๆนะครับประมาณ 10 กว่ากิโลเลยนะครับแต่ว่ารุ่นที่นำมาขายในประเทศไทยเนี่ยจะถูกลดสเปคลงมาทำให้บินได้เนี่ยไม่ไกลมากนะครับแล้วก็มันบินได้ต่ำกว่าสเปคอีกด้วยซ้ำนะครับบางคนเอาไปบิน 1 กิโลอะไรแบบนี้สัญญาณก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับดังนั้นมันเป็นประเด็นที่แบบค่อนข้างที่จะขัดใจเนาะสำหรับคนที่ต้องการบินไกลดังนั้นวันนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะมาสอน hack FCC นะครับผมจะมาสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่ามันบินได้ประมาณกี่กิโลนะครับเอาให้ได้สัก 1-2 กิโลก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองบินกันนะครับผมเดี๋ยวขอ record แว่นกันก่อนนะโอเค record เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอ lip sync ก่อน หามุม ปุ๊บ โอเค lip sync เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาบินกันนะครับผม สตาร์ทมอเตอร์เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ GPS มี 32 ดวงนะครับผมผมอยู่ริมทะเลนะ เดี๋ยวจะไปบินข้างหน้านะครับก็คือไปตรงข้างหน้าเลยริมทะเลเช้าๆนะครับผม สวยนะครับผมซึ่งการบินเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าประสบการณ์มันค่อนข้างดีนะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องแว่นของเขาอะนะด้วยความที่มันเปลี่ยนมาเป็นการปรับผ่านตรงนี้แทนอะก็คือมันยึดผ่านหน้าผากมันแบบมันก้องแก๊งอะมันรู้สึกก้องแก๊งมากแล้วก็ไอ้ยางตรงแว่นเนี่ยมันแบบโคตรบางบางแบบบางมากๆบางสุดๆไปเลยขัดใจมากผมชอบแว่นของ Avata 1 มากกว่านะหรือว่าของ FPV ผมก็ชอบเหมือนกันแต่ก่อนอะผมบิน FPV มาก่อนนะเดี๋ยวขอปรับเป็น Sport Mode แล้วกันจะได้ไป ไวหน่อย ผมขอบินแค่ตรง ริมชายหาดแล้วกัน ผมไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเพิ่งซื้อมา <laughs> รอบชาร์จไม่ถึง 5 ด้วยซ้ำอ่ะตอนนี้ถ้าคุณสังเกตนะครับด้านล่างขวามันจะมี RC แล้วก็ไอตัว HD ตัว RC ก็คือไอตัวรีโมทตัวนี้ นะครับสัญญาณรีโมทก็ยังเต็มอยู่นะไอ HD ก็คือไอสัญญาณแว่นนะครับโอเค800 เมตรแล้วนะจริงๆผมสามารถบินได้ไกลกว่านี้นะอย่างที่ผมบอกแต่ว่าผมขอโทษที่ผม ไม่สามารถสาธิตให้ดูได้จริงๆผมห่วงของมากๆเลยเดี๋ยวให้ได้สัก1 กิโลครึ่งแล้วกันนะทุกคนตอนนี้1 กิโล 2แล้ว เห็นไหมสัญญาณดีแบบดีโคตรๆอ่ะ ดีโคตรๆความเร็วตอนนี้12 เมตรต่อวินาทีนะเอาสัก2 โลแล้วกันนะเอาให้ชัวร์เลย 1.5 ละ เอาไปเลย2 โลดีกว่า 1.6 1.7 เอาจริงอ่ะ FPV อ่ะเขาไม่ได้บินไกลอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือบินใกล้ๆนะครับเน้นแบบบินหลบสิ่งกีดขวางแต่ข้อดีของการที่มันสามารถแฮกให้บินได้ไกลก็คือโอเคเดี๋ยวขอพูดต่อแต่เดี๋ยวนะตอนนี้ถึง2 โลแล้วนะครับสัญญาณทุกอย่างเต็มไม่มี delay นะภาพไม่มี delay เดี๋ยวขอบินกลับนะโอเคเดี๋ยวขอมาพูดต่อแล้วกันข้อดีของเวลามันสามารถบินได้ไกลเนี่ยเมื่อเราบินต่ำๆนะครับแน่นอนมันจะมีสิ่งกีดขวางบางทีมันเป็นสถานที่อับสัญญาณนะ เวลาภาพมันกระตุกอะไรแบบนี้หรือว่าภาพมัน delay หรือว่าภาพมันขาดอะไรแบบนี้มันไม่ได้ feel นะครับแต่เมื่อมันบินไกลปุ๊บเนี่ยแน่นอนสัญญาณมันก็แรงขึ้นเมื่อเราบินต่ำเนี่ยเวลาเราเจอสิ่งกีดขวางอะไรแบบนี้ คือแบบสบายๆนะเดี๋ยวผมขอบินต่ำๆแล้วกัน FPV อ่ะมันต้องบินต่ำๆนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะ มันจะถึงจะได้สนุกต้องบินต่ำๆงี้ บินต่ำๆงี้เลย เดี๋ยวขอปรับเป็น normal mode นะเพราะว่าผมจะบิดสุด ผมเมื่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมันเมื่อยที่ต้องมันค้างอ่ะบิดสุดนะนี่อารมณ์โคตรได้เลยเหมือนกับบินเครื่องบินรบ เอาจริง FPV อ่ะ Avata 2 ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มี คือรีโมทมันแบบ หายากมากในไทยตอนนี้ขาดตลาดนะตอนนี้เป็นช่วงกรกฎาคม 2024 ขาดตลาดค่อนข้างมากผมได้ pre-order ของไอ้ Big Camera ไปนะครับก็คือ 5,200 บาทเขาบอกว่าประมาณ 40-60 วันแล้วก็ผมรอเกิน 60 วันเลยของก็ยังไม่มาเขาบอกว่าขาดตลาดยังไม่มีระบุว่าจะมาเมื่อไหร่ก็เลยแบบอ๋อยกเลิกแล้วกันแล้วก็ถ้าเป็นร้านอื่นๆนะตอนนี้โอ้โหแตะ 6,000 หมดแล้วอ่ะคือพอมันเห็นว่า ของมันขาดตลาดอ่ะมันก็ขึ้นราคากันอ่ะอย่างใน Shopee อะไรแบบนี้มีร้านนึงที่ฮิตอยู่เป็นของนอกนะ คือแต่ก่อนอ่ะขายอยู่ประมาณ 5,700 ประมาณนั้น หรือว่าตอนนี้ก็นะขึ้นมาเป็น 6,000 ละไม่ใช่ดิตอนนี้ใช่ๆขึ้นมาเป็น 7,000 ละตอนนี้ คือแบบโอ้โห ไม่ไหวอ่ะคือมันแพงมาก ก็เลยจำใจต้องบินกับไอ้นี่มันก็ได้ feel อีกแบบนะแต่ว่ามันอาจจะไม่สะใจเพราะว่าผมชอบบินเป็น manual ขอปรับเป็น sport mode แล้วกันขี้เกียจพูดเยอะนะอยากให้มันถึงไวๆมา บิน อันนี้ผมกดสุดนะครับผมข้างล่างซ้ายก็จะเขียนว่าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 16 เมตรต่อวินาที ก็ไม่แน่ใจว่าต่อกิโลเมตรมันเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปคำนวณแล้วก็ขึ้นมาตอนนี้นะก็ประมาณ ความเร็วนี้ต่อกิโลเมตรนะครับ บินต่ำๆบินต่ำๆนี่สัญญาณโคตรดีเลย โคตรสุด ถ้าใครแบบลองแฮ็ก จากผมแล้วเนี่ยก็ลองทำคลิปแล้วก็แปะลิงก์ใต้คลิปผมด้วยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่า คุณไปทดสอบให้มันไกลสุดๆมันได้กี่กิโลอ่ะผมอยากรู้จริงๆแต่ว่าผมไม่กล้า เดี๋ยวขอบินต่ำๆ บินต่ำๆมาตรงนี้ ซึ่งผมนั่งอยู่ผมยืนอยู่ริมหาดนะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอลอดเข้ามาใต้ ไอ้นี่หน่อยละกันใต้ศาลา เฮ้ยเสียวไอ้เนี่ยไอ้เชือก ศาลาอยู่ตรงนี้ ลอดใต้ศาลา โอเคมาถึงผมแล้ว นี่ถึงแล้ว โอเคเรียบร้อย มา ได้เวลาเอาลงวิธีการเอาลงของผมก็คือผมจะบินมาใกล้ๆนะครับทุกคน อาจจะเข้าเฟรมกับผมด้วยตอนนี้ เข้าเฟรมยัง ให้เห็นในกล้องด้วยแล้วกัน ผมจะบินมาใกล้ๆนะครับ แล้วก็สลับเป็นโหมด VR กด2ทีที่นี่ แล้วก็ไปที่โดรนนะครับ คว่ำเลย เรียบร้อย คว่ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปสอนที่รถแล้วกันนะครับ ว่าการ hack FCC เนี่ยมันทำอย่างไรกันนะครับ ไป โอเค หลังจากที่ได้ลองบินมาเมื่อกี้นะครับ ก็ผลสรุปก็คือบินได้สัญญาณดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะสำหรับวิธีการ hack FCC นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ลิงก์ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้มันจะมีลิงก์ของ Google Drive นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นั้นลงมานะครับ ลงมาในเครื่องคอมก่อน จากนั้นนะครับ เอาเมมนะครับ เสียบเข้าคอมแล้วก็ก๊อปไฟล์ที่คุณแตกเมื่อกี้เนี่ยก๊อปวางในเมมได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณก๊อปวางในเมมนะครับ ก็ให้ทำการเสียบเมมไว้ที่ตัวรีโมทนะครับ ไม่ใช่เสียบกับตัวโดรนนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์นะครับจะทำการติดตั้งโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่ามันทำอย่างไรอ่ะก็เสียบหลังจากเสียบเมมเข้าตัวรีโมทแล้วนะ ก็เปิดโดรน เปิดรีโมทอะไรให้เรียบร้อย เอ้ยไม่ใช่เสียบเมมเข้าตัวแว่นนะครับผมอ่ะก็ผมขี้เกียจใส่อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่ชอบ ก็นะครับ ให้คุณมาตรงนี้ โอเค record เสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าไปที่ซ้ายมือนะครับ ตรงซ้ายเนี่ยมันจะมีตรงข้างล่างนะครับ มันจะเขียนว่าtransmission นะครับ แล้วก็มาที่ channel mode นะครับ แล้วก็ปรับเป็น manual คุณจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ย มันจะมี channel เพิ่มมานะครับ เป็น 3 channel ก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะ hack FCC มันจะมีแค่ 2 channel นะครับ ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น 3 channel และถ้าเกิดว่าคุณดูตรงนี้ตรง 60 ใช่ไหม ถ้าคุณปรับ Hertz ต่ำๆ เช่น 20 Hertz อะไรแบบนี้ คุณจะดูเลย เห็นไหมเห็นไหม มันมี 7 channel เลย ก็คือเมื่อคุณเห็นว่า โอเค มันมี channel เยอะแบบนี้ก็แสดงว่าซอฟต์แวร์ของคุณเนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้คุณก็สามารถเลือกบินได้เลยนะครับ ว่าคุณจะบิน channel ไหนนะครับ อันนี้เป็นคำถามเหมือนกันว่าจะเลือก channel ไหนในการบินดี อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานะ คุณก็ลองบินไกลๆดูแล้วก็เลือกดูนะครับว่า channel ไหนที่มันสัญญาณดีที่สุดคุณก็เลือกอันนั้น แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมขี้เกียจ <laughs> ผมก็เลยเลือก auto ไปเลยนะครับ ตอนนี้คุณก็สามารถถอดเมมออกได้เลยนะครับ ก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับก็จะอยู่ในตัวเมมก็คือไม่ถูกถอนการติดตั้งนะครับ คุณก็สามารถบินต่อครั้งถัดๆไปก็ไม่ต้องเสียบเมมเลยนะครับสำหรับวิธีการก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ